ลองนึกภาพชีวิตของเราว่าเป็นเหมือนเรือใบที่กำลังออกสู่ทะเลกว้าง เราอาจมีเรือที่แข็งแรง มีใบเรือใหญ่ มีทักษะการแล่นเรือ แต่ถ้าไม่มีทิศทางหรือจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน เรือก็อาจแล่นวนอยู่รอบอ่าวโดยไม่ไปไหนไกล การใช้ชีวิตโดยไม่มีเป้าหมายก็คล้ายกัน เราอาจมีความสามารถ มีทรัพยากร มีโอกาส แต่ถ้าขาดเข็มทิศในใจ วันเวลาจะไหลผ่านไป โดยไม่รู้ว่าเราได้เข้าใกล้สิ่งที่ต้องการจริง ๆ หรือไม่ ในแง่วิทยาศาสตร์ นักจิตวิทยาอย่างเอ็ดวิน ล็อก และแกรี่ ลาทัมศึกษาเรื่องการตั้งเป้าหมาย Goal Setting Theory มานานหลายสิบปี และพบว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีความท้าทายอย่างเหมาะสม จะกระตุ้นสมองส่วน prefrontal cortex ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของแรงบันดาลใจ แต่เป็นกระบวนการทางสมองที่เปลี่ยนพลังความคิดให้กลายเป็นการกระทำ ในพุทธศาสนา แนวคิดนี้ใกล้เคียงกับสัมมาทิฏฐิ หรือการเห็นชอบในมรรคมีองค์แปด เมื่อเรามีความเห็นที่ถูกต้อง เห็นเป้าหมายของชีวิตอย่างชัดเจน เช่น การลดทุกข์ การพัฒนาจิต การทำประโยชน์ต่อผู้อื่น จิตก็จะมีพลังที่จะดำเนินต่อ แม้ต้องเผชิญอุปสรรค ชีวิตที่มีเป้าหมายก็เหมือนการปลูกต้นไม้ในสวน เรารู้ว่าต้นนี้ต้องใช้เวลาเติบโต รดน้ำวันนี้ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะออกผล แต่การรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกับแสงแดดและการดูแล จะค่อยๆ เปลี่ยนต้นกล้าให้กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาและผลไม้ เป้าหมายในชีวิตก็เช่นกัน มันเติบโตได้จากการดูแลทุกวัน ไม่ใช่จากการทำครั้งเดียวแล้วจบ และบางครั้งเส้นทางไปสู่เป้าหมายก็ไม่ราบเรียบ เหมือนการเดินทางไกลที่ต้องผ่านภูเขาและหุบเหว บางช่วงเราอาจรู้สึกว่าไม่ก้าวหน้าเลย แต่ถ้าเราหยุดกลางทางเพราะท้อ ก็จะไม่มีวันเห็นวิวสวยที่รออยู่ข้างหน้า การวิ่งมาราธอนเป็นตัวอย่างที่ดี นักวิ่งหลายคนบอกว่าช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบถึงสามสิบห้า คือช่วงที่ยากที่สุด ร่างกายส่งสัญญาณให้หยุด แต่ถ้าใจยังจำเป้าหมายได้ เขาก็จะก้าวต่อ และเมื่อถึงเส้นชัย ความเหนื่อยทั้งหมดก็กลายเป็นความภูมิใจ ในทางประสาทวิทยา การก้าวเล็กๆ สู่เป้าหมาย จะทำให้สมองปล่อยสารโดพามีนเล็กน้อย ซึ่งเป็นรางวัลทางเคมี ช่วยให้เรารู้สึกว่าการทำต่อไปนั้นคุ้มค่า ในทางพุทธศาสนา การรับรู้ความก้าวหน้าทีละน้อย คืออธิปไตยแห่งตน หรือการรู้จักให้กำลังใจตัวเอง ไม่ต้องรอให้คนอื่นมารับรองความสำเร็จ บางครั้งเป้าหมายก็เหมือนการซ่อมสิ่งของที่แตกหัก ถ้าเราไม่เริ่มลงมือ เศษชิ้นส่วนก็จะยังคงแยกกันอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเราเริ่มหยิบมันมาประกอบ แม้อาจไม่กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม มันก็จะกลายเป็นสิ่งใหม่ที่มีเรื่องราว มีรอยแผลเป็นที่สวยงาม เหมือนศิลปะคินซึงิของญี่ปุ่น ที่ใช้ทองซ่อมรอยแตก การใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายก็เช่นกัน มันช่วยให้เรากล้าซ่อมแซมสิ่งที่แตกในใจ ลองนึกภาพสังคมเป็นเหมือนเมือง เมืองที่ไม่มีแผนพัฒนาก็จะโตอย่างไร้ระเบียบ มีถนนที่ตัดไม่เชื่อมกัน มีบ้านที่สร้างโดยไม่คิดถึงระบบน้ำหรือไฟฟ้า เป้าหมายก็เหมือนผังเมืองที่ทำให้ทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างมีระบบ ในพุทธศาสนา การวางแผนแบบนี้คล้ายกับการมีสัมมาสังกัปปะ หรือความดำริชอบ ที่ไม่ใช่แค่คิดไปเรื่อยๆ แต่เป็นการคิดที่มุ่งไปในทิศทางสร้างสรรค์ ถ้าเปรียบกับดนตรี การใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายก็เหมือนนักเปียโนที่ซ้อมทุกวัน เขาไม่ได้เริ่มจากเพลงยากที่สุด แต่เริ่มจากสเกลพื้นฐาน ฝึกซ้ำจนมือและสมองจำได้ แล้วค่อยเพิ่มความซับซ้อน ในทางวิทยาศาสตร์ การฝึกซ้ำๆจะสร้างไมลินชีทรอบเส้นใยประสาททำให้ส่งสัญญาณได้เร็วขึ้น ซึ่งเหมือนการทำให้ทักษะชีวิตของเราคมชัดขึ้นทุกครั้งที่เราฝึก และในบางครั้งชีวิตก็เหมือนโลกแฟนตาซี เป้าหมายคือหอคอยที่สูงตระหง่าน เราอาจต้องต่อสู้กับมังกรแห่งความกลัว หรือข้ามสะพานล่องหนที่ทดสอบศรัทธาในตัวเอง บางด่านเราอาจต้องหากุญแจแห่งความรู้หรือมิตรภาพเพื่อผ่านไป ในทางพุทธศาสนา นี่คือการเผชิญกิเลสและอุปสรรคที่ทดสอบจิตใจ และเมื่อผ่านได้ใจเราก็สูงขึ้น ตัวอย่างจากชีวิตจริง อาจเห็นได้จากนักวิทยาศาสตร์อย่างโทมัส เอดิสัน ที่ทดลองหลอดไฟกว่าพันครั้งก่อนจะสำเร็จ เขาไม่ได้มองความล้มเหลวเป็นจุดจบ แต่มองว่าเป็นวิธีที่ไม่ work อีกหนึ่งวิธี ซึ่งช่วยให้เข้าใกล้วิธีที่ถูกต้องมากขึ้น หลักนี้สอดคล้องกับพุทธธรรม เรื่องความเพียรหรือวิริยะ ที่ไม่ท้อถอย แม้จะพบอุปสรรค และในสังคมปัจจุบัน การมีเป้าหมายก็สำคัญต่อสุขภาพจิต งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดใน Harvard Study of Adult Development ที่ติดตามคนยาวนานกว่า แปดสิบ ปี พบว่าคนที่มีจุดหมายในชีวิตที่ชัดเจน มักมีความสุขและอายุยืนกว่า เพราะพวกเขามีเหตุผลที่จะตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน และรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย และในพุทธศาสนา ความหมายของชีวิตไม่ใช่เพียงการบรรลุเป้าหมายทางวัตถุ แต่คือการลดทุกข์ เพิ่มปัญญา และสร้างประโยชน์ต่อผู้อื่น การมีเป้าหมายในมุมนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเรา แต่ยังเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างและสังคมโดยรวม ในที่สุด การใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายก็ไม่ใช่การวิ่งแข่งกับใคร แต่เป็นการเดินทางภายในของเราเอง เหมือนการเดินป่าที่เรามีแผนที่ มีเข็มทิศ และมีไฟฉายเพื่อส่องทาง แม้อาจมีช่วงที่หลงทางหรือเจอฝนตกหนัก แต่เราก็รู้ว่าการหยุดนิ่งไม่พาเราไปถึงไหน เป้าหมายจึงเป็นเหมือนแสงไฟที่ไกลออกไป ที่เรารู้ว่าแค่เดินต่อก็จะเข้าใกล้ขึ้นทุกที และเมื่อถึงวันหนึ่งที่เราหันกลับไปมอง เราจะพบว่าความสุขไม่ได้อยู่แค่ตอนถึงจุดหมาย แต่อยู่ในทุกก้าวที่เราได้ก้าวอย่างมีความหมาย อยู่ในทุกครั้งที่เราลุกขึ้นหลังจากล้ม และอยู่ในทุกวันที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ ถ้าเราจะพูดถึงการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือ เป้าหมายแบบไหนจึงจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จและความสงบได้จริง เพราะเป้าหมายที่ไม่ชัดเจน หรือเป้าหมายที่ตั้งผิดทิศ อาจพาเราออกนอกเส้นทาง และทำให้เสียเวลาอย่างมหาศาล เหมือนคนออกเดินทางด้วยแผนที่ที่ผิด ถึงแม้จะมีพลังและตั้งใจเต็มที่ ก็อาจไปถึงจุดที่ไม่ได้ต้องการ ในแง่วิทยาศาสตร์ นักจิตวิทยา และผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตนเอง มักพูดถึงหลักการ SMART Goals ซึ่งย่อมาจาก Specific Measurable Achievable Relevant และ Time Bound หรือแปลเป็นไทยว่า ชัดเจน วัดได้ เป็นไปได้ สอดคล้อง และมีกรอบเวลา ตัวอย่างเช่น แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่าอยากมีสุขภาพดี ซึ่งกว้างเกินไป เราอาจเปลี่ยนเป็นวิ่งให้ครบ สิบ กิโลเมตร ภายใน สาม เดือน เพราะมันชัดเจน วัดผลได้ เป็นไปได้ และมีเวลาที่แน่นอน ในมุมของพุทธศาสนา การตั้งเป้าหมายก็มีหลักการคล้ายกัน เพียงแต่เน้นไปที่สัมมาทิฏฐิ และสัมมาสังกัปปะเป็นอันดับแรก เป้าหมายที่ถูกต้องในพุทธธรรม ต้องไม่ขัดต่อศีลธรรม ไม่ก่อให้เกิดทุกข์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น และต้องนำไปสู่ความเจริญทางจิตใจ ตัวอย่างเช่น หากเป้าหมายคือการสร้างธุรกิจ พุทธศาสนาจะชี้ให้เราตั้งคำถามว่า ธุรกิจนี้ทำร้ายสิ่งแวดล้อมหรือไม่ ส่งเสริมอบายมุขหรือไม่ และก่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมหรือเปล่า ลองนึกถึงการตั้งเป้าหมายเหมือนการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำ ถ้าเราออกแบบโครงสร้างอย่างรอบคอบ ใช้วัสดุที่แข็งแรง และวางตำแหน่งให้ถูกจุด สะพานนี้ก็จะพาเราไปอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าเราสร้างอย่างรีบเร่ง โดยไม่ตรวจสอบ วางสะพานผิดมุม ต่อให้ตั้งใจเดินก็อาจตกลงแม่น้ำได้ เป้าหมายในชีวิตก็เช่นกัน ต้องมีการออกแบบและทดสอบความถูกต้องก่อนจะทุ่มเทกำลัง ในทางวิทยาศาสตร์ สมองของเรามีระบบที่เรียกว่า Reticular Activating System อาร์ เอ เอส ซึ่งทำหน้าที่กรองข้อมูลและโฟกัสในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมาย เมื่อเรากำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจน อาร์ เอ เอส จะเริ่มทำงานเหมือนเรดาร์ คอยดึงข้อมูล โอกาส และผู้คนที่ช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น แต่ถ้าเป้าหมายคลุมเครือ สมองก็จะไม่รู้จะกรองอะไรเข้ามา ในพุทธธรรม กระบวนการนี้เปรียบได้กับโยนิโสมนสิการ หรือการใส่ใจโดยแยบคาย ซึ่งหมายถึงการคิดอย่างรอบคอบว่า กิจกรรมหรือความคิดใดควรรับไว้เพื่อพาเราไปสู่เป้าหมาย และความคิดใดควรละ เพราะมันพาเราออกนอกเส้นทาง มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจ คือเรื่องของนักกีฬาวิ่งมาราธอนชาวเคนยา เอลิอุด คิปโชเก ที่สามารถวิ่งมาราธอนในเวลาต่ำกว่า สอง ชั่วโมงได้สำเร็จในปี สองพันสิบเก้า เขาไม่ได้แค่ซ้อมวิ่งอย่างหนัก แต่ยังวางเป้าหมายอย่างละเอียด วัดผลความก้าวหน้าทุกสัปดาห์ และปรับกลยุทธ์ร่วมกับทีมโค้ช ที่สำคัญคือ เขามีแรงบันดาลใจที่ลึกซึ้งกว่าการทำลายสถิติ เขาต้องการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า มนุษย์สามารถทำสิ่งที่เคยถูกมองเป็นไปไม่ได้ ซึ่งนี่ตรงกับพุทธธรรม เรื่องฉันทะ หรือความพอใจที่เกิดจากเป้าหมายที่มีคุณค่า อีกตัวอย่างหนึ่งจากวงการธุรกิจ คือโยนัสซอก ผู้พัฒนาวัคซีนโปลิโอ เป้าหมายของเขาไม่ใช่การสร้างกำไรจากวัคซีน แต่คือการกำจัดโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตเด็กนับล้าน ผลลัพธ์คือ เมื่อวัคซีนสำเร็จ เขาไม่จดสิทธิบัตร เพื่อให้สามารถผลิตและแจกจ่ายได้ทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ในมุมพุทธศาสนา นี่คือการตั้งเป้าหมายที่ขับเคลื่อนด้วยเมตตาและกรุณา ซึ่งเป็นพลังทางจิตใจที่มั่นคงยิ่งกว่าความทะเยอทะยานส่วนตัว นอกจากนี้ในวิทยาศาสตร์ยังมีแนวคิดการแตกเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายเล็ก หรือ goal chunking เพราะสมองมักรู้สึกท้อถ้าเห็นงานใหญ่เกินไป แต่ถ้าเราแบ่งมันออกเป็นช่วงๆ สมองจะรับรู้ความสำเร็จได้บ่อยขึ้น และหลั่งโดพามีนเป็นระยะระยะทำให้มีกำลังใจต่อเนื่อง พุทธศาสนาก็มีแนวคิดคล้ายกัน เช่น การเดินจงกรมที่ไม่เน้นการไปให้ถึงจุดหมายไกลสุด แต่เน้นก้าวอย่างมีสติทุกก้าว การทำเช่นนี้ทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน แต่ก็ยังคงเคลื่อนไปข้างหน้า เราสามารถใช้วิธีนี้กับชีวิตจริงได้ เช่น ถ้าเป้าหมายคือการเขียนหนังสือ สามร้อย หน้า เราอาจตั้งเป้าว่า แต่ละสัปดาห์จะเขียนให้ได้ ห้า หน้า และเฉลิมฉลองเล็กๆ เมื่อทำได้ครบ เป้าหมายใหญ่จึงไม่กลายเป็นภูเขาที่น่ากลัว แต่เป็นเส้นทางที่เราเดินผ่านได้ทุกวัน ในอีกมุมหนึ่ง การตั้งเป้าหมายยังต้องเผื่อช่องให้ตัวเองปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ เพราะชีวิตไม่แน่นอน เหมือนการแล่นเรือที่ต้องปรับใบเรือให้เข้ากับทิศลม ในวิทยาศาสตร์ นี่คล้ายกับแนวคิด iterative goal setting คือการตั้งเป้าหมาย ทดลอง ปรับ และตั้งใหม่ตามข้อมูลล่าสุด ส่วนในพุทธศาสนา สิ่งนี้ใกล้เคียงกับอิทธิบาทสี่โดยเฉพาะข้อวิมังสา หรือการไตร่ตรองตรวจสอบผลแล้วปรับปรุงให้เหมาะสม มีตัวอย่างจากวงการสตาร์ทอัพที่เห็นชัดคือ Airbnb ตอนแรกผู้ก่อตั้งตั้งเป้าหมายเพียงให้คนเช่าห้องพักในช่วงงานอีเวนต์ใหญ่ๆ แต่เมื่อได้ทดลองและรับฟังผู้ใช้ พวกเขาปรับเป้าหมายใหม่ให้เป็นการสร้างแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวเต็มรูปแบบ นี่คือตัวอย่างของการไม่ยึดติดกับเป้าหมายเดิมจนเกินไป และรู้จักใช้ข้อมูลจริงมาเป็นเข็มทิศ อีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับคุณค่าภายใน เพราะวิทยาศาสตร์พบว่า ถ้าเป้าหมายขัดกับคุณค่าลึกๆในใจ เราจะรู้สึกฝืนและหมดแรงง่าย งานวิจัยด้านจิตวิทยาเชิงบวกชี้ว่า คนที่ตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับคุณค่าของตน เช่น ความซื่อสัตย์ ความเมตตา หรือความรักในครอบครัว มักมีความสุขและความพึงพอใจในชีวิตสูงกว่า ในอีกมุมหนึ่ง การสอดคล้องกับคุณค่าภายใน หมายถึงการตั้งเป้าหมายที่ไม่ขัดกับศีลห้าและไม่ขัดกับการลดกิเลส เป้าหมายที่ดูยิ่งใหญ่ภายนอก แต่อยู่บนพื้นฐานของความโลภ ความโกรธ หรือความหลง ย่อมไม่ยั่งยืน เปรียบเหมือนปราสาทที่สร้างบนพื้นทราย ดังนั้นเมื่อเราจะตั้งเป้าหมาย ลองใช้วิธีผสมผสานทั้งวิทยาศาสตร์และพุทธธรรม เริ่มจาก หนึ่ง. ตั้งให้ชัดแล้ววัดผลได้ สอง. ตรวจสอบให้สอดคล้องกับคุณค่าภายในและศีลธรรม สาม. แบ่งย่อยเป็นขั้นตอนเล็กๆ เพื่อสร้างพลังใจต่อเนื่อง สี่. เพื่อพื้นที่ให้ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ และ ห้า. มีแรงบันดาลใจที่ลึกซึ้งกว่ารางวัลภายนอก เพราะในท้ายที่สุด เป้าหมายที่ถูกต้องจะไม่เพียงพาเราไปถึงความสำเร็จ แต่จะพาเราไปถึงความสงบและความสุขที่มั่นคง
ลองมองย้อนกลับไปที่ภาพทั้งหมดที่เราได้เดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ต้นเรื่อง เราเริ่มจากถนนสายยาวที่ไม่รู้ปลายทาง จากจักรยานในวัยเด็ก จากน้ำที่ไหลข้ามก้อนหิน จากเสียงเปียโนที่ต้องซ้อมทีละโน้ต และจากหอคอยวิเศษที่ต้องปีนฝ่ามังกร ความจริงแล้วทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงภาพเปรียบเปรย แต่มันคือภาพสะท้อนของชีวิตเราทุกคน เป้าหมายในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้เรา แต่เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆ สร้างขึ้นเอง เหมือนการต่อจิ๊กซอว์ที่ไม่เห็นภาพบนกล่องชัดเจน เรารู้เพียงว่ามันจะค่อยๆ สมบูรณ์ขึ้น เมื่อเราใส่ชิ้นส่วนลงไปทีละชิ้น และทุกชิ้นนั้นต้องผ่านการเลือกอย่างตั้งใจ ไม่ใช่หยิบอะไรก็ได้มาใส่ เมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจน เหมือนเรามีเข็มทิศที่แม่นยำ ต่อให้พายุลมแรง น้ำซัดเรือไปไกล เราก็ยังรู้ว่าควรหมุนหัวเรือไปทางไหน ในแง่วิทยาศาสตร์ นี่คือการที่สมองและระบบประสาทของเราสร้างเส้นทางที่สอดคล้องกันทั้งร่างกายและจิตใจ ส่วนในพุทธธรรม นี่คือการตั้งจิตมั่นในสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ ที่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งล่อลวง หรือทางลัดที่ผิด แต่สิ่งที่สำคัญคือ เป้าหมายไม่ใช่เส้นตรงที่ราบเรียบ บางครั้งมันจะโค้งวกวน พาเราไปพบคนที่เราไม่คาดคิด พาเราไปเผชิญบทเรียนที่เราไม่อยากเจอ และบางครั้งพาเราไปอยู่ในจุดที่เราต้องหยุดตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเรายังอยากไปต่อหรือไม่
ตรงนี้แหละที่วิทยาศาสตร์และพุทธศาสนามีคำตอบร่วมกัน วิทยาศาสตร์บอกเราว่า การยืดหยุ่น ปรับเป้าหมาย และเรียนรู้จากข้อมูลจริง คือกลไกสำคัญของความสำเร็จ พุทธศาสนาบอกเราว่า ความไม่ยึดติดและการรู้จักปล่อยวาง คือหนทางของการเดินต่อไปโดยไม่แบกภาระเกินจำเป็น ถ้าเรามีทั้งสองสิ่งนี้ เราก็จะไม่เพียงแต่ไปถึงเป้าหมาย แต่ยังจะไปอย่างเบาสบาย จำไว้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่เพียงภาพเส้นชัย แต่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเราระหว่างทาง เหมือนนักดนตรีที่ฝึกเล่นเพลงยากๆ จุดสำคัญไม่ใช่วันที่เพลงนั้นไพเราะสมบูรณ์ แต่คือทุกวันที่นิ้วมือเริ่มคล่อง จังหวะเริ่มแม่น และหัวใจเริ่มซึมซับความงามของเสียงเพลง ในทางพุทธศาสนา เป้าหมายก็เปรียบเหมือนการเดินบนมรรคมีองค์แปด เส้นทางนี้ไม่ได้สัญญาว่าจะง่าย แต่สัญญาว่าทุกก้าวจะพาเราเข้าใกล้ความจริง เข้าใกล้ความสงบ และเข้าใกล้การหลุดพ้นจากทุกข์ เป้าหมายจึงไม่ใช่เพียงจุดหมายที่อยู่ภายนอก แต่คือการพัฒนาใจภายใน และเมื่อเราหยุดมองดูชีวิตอย่างซื่อสัตย์ เราจะพบว่าไม่มีใครเริ่มจากศูนย์ ทุกคนเริ่มจากตรงที่ตัวเองยืนอยู่ในวันนี้ ต่อให้เส้นทางข้างหน้าไกลและยาก เราก็สามารถก้าวได้ทันทีด้วยสิ่งที่เรามี การเริ่มก้าวแรกสำคัญกว่าการวางแผนอย่างสมบูรณ์แบบแต่ไม่เคยลงมือ มีคำกล่าวในวงการวิทยาศาสตร์ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเห็นบันไดทั้งเส้นเพื่อเริ่มก้าวขึ้นบันได ส่วนในพุทธศาสนาก็สอนว่า การเดินทางพันลี้เริ่มต้นด้วยก้าวเดียว เมื่อสองคำสอนนี้มาพบกัน มันกำลังบอกเราว่า แค่เริ่มวันนี้ แค่ก้าวหนึ่ง ก็เพียงพอที่จะเริ่มการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม อย่ารอให้ลมสงบหรือท้องฟ้าแจ่มใส เพราะในความจริง ลมจะไม่มีวันหยุด และเมฆจะไม่มีวันจางหายไปหมด แต่เราสามารถปรับใบเรือให้แล่นไปได้ท่ามกลางลม และยังมองเห็นเส้นขอบฟ้าท่ามกลางเมฆหมอก เป้าหมายคือสิ่งที่ทำให้เราไม่หยุดแล่น แม้จะยังมองไม่เห็นฝั่งอย่างชัดเจน ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้กำลังสับสน ลองหยุดและถามตัวเองเพียง สาม คำถามง่ายๆ หนึ่ง ฉันอยากเป็นใคร สอง ฉันอยากให้ชีวิตฉันมีคุณค่ากับใคร และ สาม วันนี้ฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง ที่จะเข้าใกล้สิ่งนั้นขึ้นอีกนิด คำถาม สาม ข้ออาจไม่ให้คำตอบทั้งหมดทันที แต่จะเป็นเหมือนเข็มทิศเล็กๆ ที่ค่อยๆ หมุนไปในทิศที่ถูก และเมื่อคุณได้คำตอบ อย่าปล่อยให้มันอยู่แค่ในหัว ให้นำมันออกมาบนกระดาษ วางแผน แบ่งเป็นขั้นตอน แล้วลงมือทำ เพราะสมองจะจดจำสิ่งที่เรามองเห็นและลงมือมากกว่าสิ่งที่เราเพียงคิดในใจ จำไว้ว่าทุกการเดินทางมีวันที่เราเหนื่อยและอยากหยุด แต่นั่นแหละคือวันที่เราต้องช้าลงเพื่อหายใจไม่ใช่หยุดเดิน เป้าหมายในชีวิตไม่ใช่การเร่งไปให้ถึงเร็วที่สุด แต่คือการเดินไปอย่างมั่นคง โดยไม่สูญเสียตัวตนและคุณค่าระหว่างทาง เมื่อวันหนึ่ง คุณไปถึงจุดที่ตั้งใจ ลองหันกลับมามอง คุณจะพบว่ารางวัลที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่อยู่ในมือ แต่คือคนคนใหม่ที่คุณได้กลายเป็น คนที่ผ่านพายุ ล้มแล้วลุก เจอทางตันแล้วหาทางเลี่ยง และยังคงมองไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่กล้า นี่คือเหตุผลว่าทั้งวิทยาศาสตร์และพุทธศาสนาจึงเห็นพ้องกันว่า เป้าหมายที่แท้จริง คือการเดินทางที่เปลี่ยนเราให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมทุกวัน ดังนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ตรงไหนของเส้นทาง ลองหยิบเข็มทิศในใจขึ้นมากำหนดทิศที่อยากไป แม้อาจต้องใช้เวลา แม้อาจต้องเปลี่ยนเส้นทางหลายครั้ง แต่ถ้าทุกก้าวของคุณมุ่งไปในทิศที่มีความหมาย คุณจะไม่มีวันเสียเวลาแม้เพียงวินาทีเดียว เพราะชีวิตที่มีเป้าหมายไม่ได้รอคอยเส้นชัย แต่สร้างเส้นชัยขึ้นมาทุกวันที่เราเลือกเดิน
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ